วันนี้
ลงมาแล้ว
ฮะ
ลงมาแล้วตัว
ฮะ
ดอกไม้สวยงามจังเลยอ่ะสีม่วงอ่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาหาขวดจีซอน แต่บ่รู้ว่าจะมีบ่ มาเบิ่งมาลุ้น เอาลง
ได้บ่วะ
<laughs> วันนี้
ลงมาแล้ว
ฮะ
ลงมาแล้ว
จ้าจ้า มื้อนี้จะมาหาขวดจีซอนว่าซั้นคิดว่า มีบ่บุ ได้ยินเสียงมันบ่ ขวยบ่ไปเบิ่งไปเบิ่งจักสิมีบ่มี มีหรือบ่มีเนาะ
เอามันเขาได้ยินแล้ว
ฮะได้ยินอยู่บ่
นั่นน่ะ
โอเค ไปไปยัง
สีเหลืองข้างหลังสีเหลืองข้างแม่
หือ
สีเหลืองข้างหลังสีเหลืองข้างแม่
บ่
คุณ
ไป
อันนี้มันหัวหน่อยค่ะเด้
อืม
หัวหน่อย
ฮู้หน่อยคักบ่มีดอก
ตัว
ฮะ
ดอกไม้สวยงามจังเลยอ่ะสีม่วงอ่ะ
เออ ดอกไม้สีม่วงอ่ะ
นี่ไงอ่ะ
โอ้ ดอกไม้สีม่วงของขวัญข้าว
โอ้ไปเห็นเนี่ยบ่
บ่
เอาค่ะ
ขวยจีซอน แต่ว่ามันบ่อยู่แล้วมันแห้ง มันแห้งมันบ่อยู่แล้ว ไปหม้องใหม่เฮาบ่ได้แมงจีซอนก็เก็บบักกอกนี่ล่ะซั้นน่ะ มันได้อิหยังอยู่บ่ล่ะคุณแม่
โอ้ระดับนี้แล้วเนาะหากินบ่ได้
อ้วน ว่าไป มันหาเอาอิหยังก็ว่าฮะ
เห็นบ่นะเห็นบ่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 
ปาดมาขวดจีซอนจั่งใดคือได้ปูบ่ได้แนวหนึ่งก็ได้แนวสองเอาว่าติ
คนหมานหาหยังก็หมานดอก
ว่าไป
มันทราบบ่นี่ เห็นบ่คุณพ่อ
ไปใส่เข้าเราไปนี่
นั่นมันมีพ่อตัว
คนน้อยเบิ่งยายเงียมได้อีหยังก็บ่รู้ ไปกลับบ้านเฮาบ่ได้ดอก แมงจีซอน
ไปเก็บผักกันจองก็มีแต่ห้อยคนเก็บหมู่บ้านใหม่ๆอยู่เนาะ
อย่าไปนะอย่าไป เออ
ใส่คนสาว
นั่นละแจ๋วเลย เดี๋ยว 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 หมานแต่ว่าซาเล้งนี่ คนน้อยอยู่ทางนี้ คนน้อย แน่นอนอีหลี
มาขวดจีซอน แต่บ่ได้ขวดยักษ์
มาขวดจีซอน
มาขวดซอน
มาขวดจีซอนว่าซั่น
ยายได้อยู่บ่
ยายละมั้ง
บ่ เออ เออ เออ